ตอนนี้อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ฝนตกพี่น้องก็คือฝนตกมาตลอดตั้งแต่ผู้หลาลินมาผู้หลา นักแสดงเขาก็แต่งตัวเพียบพร้อมหมดทุกอย่างแล้วแต่งตัวทำพร้อมงานแสดงหมดแล้วดูจากหัวเจนนี่และหัวของสแตมก็คือพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้นะครับผมเราก็จะมาแจ้ง FC ว่างานของเราได้ฝนตกทำการแสดงไม่ได้ไม่สามารถทำการแสดงได้ก็คงต้องเป็นโอกาสหน้าฝ่าไม่ก่อนหนาฝ่าไม่พี่น้องแต่ว่าคนใช้เวลารอเยอะมากนะวันนี้เพราะว่าไปดูคนแชร์ ก็เดินแต่ว่าเจ้าผู้จัดเขาแจ้งมาว่ามันไม่สามารถทำการแสดงได้เรื่องอุปกรณ์ของนั้นนี่เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา แต่ว่าก็ตกจริงเพราะขี่มาก็บึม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 สุดทาง
บ่กันยังไง
ยายเจนนี่ได้ค่าตัวซีงานพุ่น โอ้ยครูมาเมืองลพ มาลพบุรีเจ้าเหรียญละครลิงตีเอฟซีวะ พรุ่งนี้ฝนก็ตกโอ้ยอย่าตก
ผู้ที่สามารถปล่อยไปโผล่
คนเสียงดังดังมาทัน
คันฝนตกแล้วหนูสิเอาหยังกินเขาพี่น้องคันมืออื่นฝนตกอีกอ่ะ
ไปไต่อึง
หนูแหง ถูกยากลำบากเข็นอยู่
เอาแม่งมาอยู่อ่ะ
ไปหาไต่อึง
คันนี้ยกเลยอีกหนูสิเอาหยังกินละบาทนี่
สวัสดีคุณดู
โอ้ขนาดเลย
โอ้
โอ้ยมันเฮียมองนอนเขาได้นี่
กันเก็บกันเด้อค่ะ
เออมองนอนเขาด้วย
ถ้าผู้ใดก็เก็บก็คือเตรียม
สวัสดีค่ะเอาพี่ปอมาถ่ายรูปเร็ว
เขาสองคนโอ้โหได้ละ
ผู้ใดก็เก็บดีกว่า
เอามาตาม มดคืนมานีตัว
ได้มาติดเม็ดเอียงหรอ
อยากให้อ่านเลย
ๆทุกคนสรุปแต่งหน้าถ่ายรูปนะคะกระเป๋าไป
ผู้ใดก็เก็บคือประหารชีวิต
เจอาร์สิประหารชีวิตก็เจ้าเร็วแก้มยืมโทรศัพท์เนี่ย
เด้
น้องมีแด้
น้องมีเด้
โอ้ย
เด็กผู้ชายยังไงใช่ไหมฮะ
เพื่อนเขาเลย
พี่ป๊อก
เพื่อนผู้ชายก็เล่นกันแบบนี้หรอ
นี่นะครับผม
เอากระทายให้เจ้าเบิ้งมุมเบิ้งอย่างไร
โอ้ยมันไทยบอกงามหรอ
งาม
อะไร
เจ็บปากตรงเนี้ย
ในเสือไอ้
เป็นอะไรอ่ะ
เบิ้ง เนื้อ
เสือสามารถสั่งได้นะครับผมอยู่ใน
ใช่ไหม เจ็บเจ็บมันเจ็บเจ็บเป็น
แอปเขียว
นี่คือแอปเขียว
วันนี้รู้สึกเฉยๆกับงานแก้ม
ว่าจะแอปเขียวบ่
ไปนอนพักผ่อนพอดีตัวพอสบายพอดีไง
ข่อยผู้นอนเหมือน
ว่าจะสมัครแอปเขียวกับแอปจากไร่เนี่ย
เอาออกมา เจ้าไทยอยู่หนาไฟเลยเดี๋ยวเบิ่ง
ใช่ไหมสิเราไปนอนเหมือนมือเลย
เอากล่องธรรมดาแม่กล่อง
ไปนอนเอฟชุด ดีใส่ชุดบิกินี่
สั่งตัดบิกินี่มาพัน
วันนี้งานยกเลิกนะครับผมที่ ลพบุรี เนื่องจากสภาพอากาศ ไม่แปรปรวน
สภาพบรรยากาศ
แปรปรวนนะครับผม
แปรปรวนโอเค
มีกล่องไม่
โสดโสดอยู่ในหมด
ฉันบอก
เงา
แล้วมันบ่สวยมันบ่สวยอย่าไปทา
อยู่มากแต่หัวเขา
ถ้ากินเขากินน้ำ
เบิ่งแล้วถ่าย
ยังไง
พี่น้อง
ก็สิพากันไปที่นั่นมุกกระทะ
โอ้
จะไปกินใช่
อย่ามาทำแบบนี้
เฮ้ยเขาเด่นบอกอ๋อเฮ้ยเขาเด่นบอกเขาใจสุดนักลองไปกินหมูกระทะ
แต่ยังว่าข่อยสิเฮ็ด
ใส่แล้วเราควรฟู่ไปเลย
เออ เจ้าก็แต่งตัวเต็มเหมือนจะไปร้องเพลงอ่ะ
แต่ว่าต้องการเรากินหมูกระทะ
ขอไอ้กล้องไปกินก่อน เบิ่งคลิปน้องคุณเบิดมือพรุ่งนี้ฝนตกนะที่บางปู
เออยังไม่ได้มาครับผม
เห็นบ่เจ้าทายมันคืองาม
ห้องน้ำเนาะของสุกุลาก็เบอร์หมดเลย
กนาชาลังเบิงไง
กินน้ำแน่แต่ว่าหลับแบบมองกิน
หาข้าวหมูกระทะด่วนตอนนี้สแตมสวยมากขอบคุณค่ะฝนตกโต๊ะค่ะพี่น้องจนว่างานยกเลิกกล้องปากน้ำท่วมแน่เลยประสันเอาพี่อามัน
ขอบคุณหัวใจสีใหญ่นะครับ
เขาให้แน่สิแอร์ดรอปเอารูป
หนูแหละสวยไปก่อนค่ะ
กับเปิดแล้วคอยเปิดแอร์ดรอปไว้แหม
เอาไปกินไข่บาทนี่
บอสิกำห้องแล้ว
มันเป็นเหมือนได้ไหม
มือขึ้นเจนี่ลองไห้ตอนพอกองลองเพลงผู้บาลูติดแมนบจาแอบเห็นแมน
เป็นหนูเป็นคนที่แบบว่า
เต้นนาที
เล่น
สแตม
เรื่องครอบครัวค่ะ
แม่ครับตั้งแต่เราเป็นคนก่อนการจูบกันแล้วก็ให้ครับพี่จิน
อ๋อ
อันนี้เริ่มโมแมนแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เขาก็
เออวันเจนสติ
ได้ข่าวว่าทางภาคอีสานน้ำจะท่วมให้เตรียมรับมือ
ไม่ได้
เราเป็นคนที่สิ่งที่ไม่ได้เห็นครอบครัวเขากอดกันจูบกันพี่จินนี่ที่มาให้ผู้สาวไม่กอดกันเสียหายเลย
คือมันเจ้าถือหรือเปล่า
บอเพื่อนเห็นนั่นคู่ชินจังก็เบากองกันกอดกันหยอกกันนั่นตอนเรียนละครมันขึ้นเราก็หายแล้วเจนี่แล้วก็เลยไปบวชสิเออ
เจ็บมากเสียวได้ไง
ทำไม
เอามาไป
เร็วเร็ว
ฮะ มันคือบ่คือ
บ่
บ่แม่นหมายถึงมันคือบ่คือให้กูตอบรับสนอก
แม่ครับผม
<laughs>
ตอนนี้ดีนะครับผมง่าย
เออ
น้องน้องไหนอยู่
อ๋อ
กล่องมันต้องเสีย
ที่มาเขียน
กล่องมันต้องเสียเอ๊
ยัง
เขียด
โอ๊ยบ่เอาเนี่ย
แจ่มก็ต้อง
นั่นตรงนี้ให้
ปิ้งเขียดมันก็แค่กินสิ
เออ
พี่ก้องเจ้า
นี่ก็อาปาก
มาอย่างนี้มี
เออดีนะ
คอยก็ว่าเป็นดักแด้อหย่างเป็นฉันนึกว่าตั๊กแตนนี่อย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกอันเร็วๆใส่กิบเกียกิบเกีย
ถ้ามันกี่แก้วทอดกับพี่เขาปาก
เย่
จำแพงได้ไหมได้ครับผม
อยากลองกินอึ่งกินหยังเป็นสัน
ศิลปินค่ะ
กินบ่เป็นคือกันแต่ว่าก็ต้องกิน
ใส่หน่อยได้แล้วสิ
อยากลอง
ย่างเขียนเราขยำใส่เขาก่อน
เห็นมีความสุขได้อยู่ชมพ่อไก่และลูกไก่และน่ารักขอบคุณค่ะ พี่น้องงานยกเลิกเด้อมาดิเบิ้งหนูติล่ะ แต่งตัวแล้วเบล่ะน้ำตาลมาค่ะ
แฟนคุณบอกครับ
อย่างมันคือรับภาษา
เขาสวย
ฮะ
ไม่ต้องรับภาษาไหนแสดงมา
เอาคอยรับไปแล้ว เดี๋ยวไปเอา iPad มาก่อน เอาน้ำตาลไปใส่หนูขอหอมก็ได้ เอาน้ำตาลไปใส่อะ เงืดเงืดเงืด เสียอะไรสวนยังคะ
เจละจ้า ปีกล้องเนี่ยไม่ได้แต่งอ่ะคือดีแท้
ยายจ๋านางดูไหล20ย้อนหลังอยู่ใจอีกเครื่องนึงขอบคุณค่ะน้อง
โอ้ยพี่โรยก็แต่งแล้ว
ทุกคนแต่งหน้าเสร็จหมดแล้วยกเว้นพี่กอง
ใส่อ่ะเปิดกล้องอยู่บ่
อืมนี่
สวัสดี โอ้ยคือหน่อยเทอ่ะ
ไผบ่ได้แต่งหน้าบ่ต้องรับค่าแรงบอดว่า โอ้
แมนคนมาสาเพิ่นบ่ต้องรับ
ก็บ่ได้รับอยู่แล้ว คนแต่งก็บ่ได้รับ
พี่น้องเบิ่ง
ศูนย์ว่ะ
เป็นยังไงบ้าง แต่งหน้าเสร็จแล้ว
แต่งหน้าเสร็จแล้วแต่ว่างานยกเลิก
มีแต่คนแต่งหน้าเห็ดผมแล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่า งานยกเลิกนะคะ
ใช่